<laughs> วันนี้มาชม เนี่ยครับวิธีการทำให้ เอ ไอ ที่แบบว่าของเราตัวละครเราตัวต้นฉบับก็จะอยู่ตรงล่างๆใช่ไหมครับ ก็เปลี่ยนตัวละครมันมีตัวละครที่เยอะแยะมากมาย ถ้าเราจะเอาตัวไหนเราก็เลื่อนดู ก็จะ เลือกเอาเลยตัวละครตัวไหนตัวอย่างเช่นตัวตัวละครตัว ที่เป็นเด็กเป็นตัว ตัวนี้เห็นไหมครับตัว เนี่ยตัวเนี้ย ที่เป็นอ่านว่าโมเมนต์ ตัวอื่นตัวละครตัวอื่นลองสร้างตัวละครตัวอื่นนะครับ ก็เป็นวิธีการที่เราสามารถเอาไปโพสต์ในโซเชียลได้ ตัวนี้เอาตัวหล่อๆรูป ต้นฉบับแล้วก็ลงต้นฉบับไป ก็จะประมาณนี้แต่เราจะเอาตัวละครที่เป็น อ่าตัวนี้นะผมจะลองเทสตัวละครตัวนี้ดู อ่า ก็รับชมกันไป นะครับ รอแป๊บหนึ่งครับตัวละครอันนี้เป็น โปรแกรมที่ เป็นโปรแกรมตัดต่อตัวหนึ่งเฮ้ มีหนวดมีเขา มีใส่ไม่ได้ใส่แว่นครับถ้าใส่แว่นมองไม่เห็น <laughs> อันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ถ้าเราจะเอาก็บันทึก แล้วก็เลื่อนดูเอาตัวนี้ตัวละคร รับเบอร์ตัวรับเบอร์ตัวรับเบอร์จะได้ประมาณนี้ผมทำไปแล้ว แล้วก็ตัว ตัวอื่น ตัวนี้ก็จะประมาณนี้ พี เอส ตัวนี้ลองดู ที่เป็นการ์ตูนก็จะประมวลผลประมาณสักไม่ถึงนาทีครับ ทีนี้ เอ ไอ อีกตัวหนึ่งที่น่าใช้นะครับก็เป็น แนวทางให้หลายๆคนลองทดลองทำสักพักหนึ่งเนี่ยสร้างตัวละครขึ้นมาแล้วก็เซฟบันทึกไว้ ตัวละครนี้อ่าตอนเป็นเด็ก อันนี้ก็หนุ่มขึ้นมาหน่อยนึง เนี่ยครับอนิเมะก็มี ตัวละครที่เป็นตัวอนิเมะเป็นไงอันนี้อนิเมะหรือเปล่า ลองสักแป๊บหนึ่งครับ ก็สร้างตัวละครขึ้นมา เราสามารถไปโชว์ไปโพสต์ในแพลตฟอร์ม หลายๆแพลตฟอร์มได้ นะครับรูปภาพเรา เห็นไหมครับ ก็เป็นแบบนี้ก็ได้เดี๋ยวจะให้ดูตัวละครทุกตัว render แป๊บเดียวครับ เดี๋ยวนี้ เอ ไอ มีเยอะเยอะแยะมากมายเลยแล้วก็สามารถนำไปโพสต์ ในโซเชียลมีเดียได้เป็นลิขสิทธิ์ของเราเนื่องจากเป็นตัวละครเรา ใส่เสื้อสี ฟ้าเห็นไหมครับโพสต์ ถ้าจะเป็นตัวอื่นก็ได้ตัวตัวละครตัวอื่นสมมติว่าตัว ตัวนี้อะ ที่เป็นการ์ตูนหน่อย เนี่ยแล้วก็เซฟบันทึกโปรแกรมนี้ก็เป็นโปรแกรมในเดี๋ยวจะใครสนใจก็ทักมาฟรีสายฟรีครับฟรีทำฟรี ก็เป็นแนวทางว่าเราจะเอาตัวละครแบบไหนที่เป็นหน้าตาเรา ที่เป็นต้นฉบับ นี่ ถ้าเป็นต้นฉบับของเราก็จะเป็นตัวนี้ครับนี่ต้นฉบับหน้าไม่เงี้ยอยู่นะถ้าเราเอาอันใหม่มาใหม่ก็ เราก็สร้างตัวละครขึ้นมา จาก รูปภาพของเรานี่แหละครับเป็น วิธีการที่เราจะสามารถเปลี่ยนบุคลิกของเราได้ที่เป็นตัวการ์ตูนผ่าน เอ ไอ เอ ไอ ทุกวันนี้ทำได้เยอะมากมาย ฝากแนะนำเนี่ยแนะนำแบบใช้ฟรีครับเป็นโปรแกรมใช้ฟรี เป็นโปรแกรมนี่เดี๋ยวนี้ครับ แจ๋วเลย ก็อยากให้ทุกคนลองไปทำดู ผมชอบรูปนี้มากเลยก็เราชอบรูปนี้แล้วก็บันทึกเอา กดบันทึก ก็เขาจะบันทึกไว้ในเครื่องให้เรา สุดยอดเลย แจ๋วบันทึกไว้โปรแกรมนี้ก็จะเป็น รูปกรรไกรครับใน ยูคัต ลองไปทำดูสุดยอดครับ แจ๋ว ประมาณนี้ครับนี่ที่ผมทำไปเยอะแยะมากมายรูปการ์ตูน ครับแค่นี้นะครับสุดยอดสวัสดีครับ